มีสวยงามหลากหลายขนาดและรูปทรงที่เห็นอยู่นี้ เป็นงานฝีมือที่เกิดจากการสั่งสมประสบการณ์มากว่า 30 ปี ของคุณวิรัตบัวสำลีหรือช่างแขก โดยมีดของช่างแขกยังเป็นสินค้า OTOP ชื่อดังของจังหวัดอุทัยธานีอีกด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่างแขกนะคะ หรือว่าคุณวิรัตค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์มีดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะ
นี่
ถือมีดโชว์ไว้เลยนะคะ คือเป็นสัญลักษณ์นะคะ
<laughs> ครับมีดคนไทยครับนี่อีเน็บครับ
ค่ะ โอ้อันนี้เรียกว่ามีดอีเนบ
ครับมีดอีเน็บครับเป็นคนไทยชาวไร่ชาวนาจะต้องใช้กันอีเน็บนะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับช่างแขกนะคะ ก็คือทำเกี่ยวกับเรื่องของงานมีดมา 30 กว่าปีแล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็ทำพูดถึงจุดเด่นมีดของที่นี่คืออะไรคะ
ครับ
ถ้าพูดถึงสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์หรือว่าคนรู้จักอะค่ะ
คือมีดช่างแขกเนี่ยจะเป็นมีดเฉพาะทาง
ค่ะ
ก็ผู้ที่เป็นตำรวจทหารที่จะต้องใช้เป็นนักประดาน้ำนักเดินป่า
ค่ะ
นักปีนเขาก็จะมากันที่นี่เพราะว่าช่างแขกจะผลิตมีดเฉพาะทาง
อืม ค่ะ
สมมุติว่ามีดปีนเขาเนี่ยเราก็จะผลิตเป็นมีดปีนเขา
ค่ะ
มีดดำน้ำมีดอยู่บนเรือมีดดำน้ำตื้นมีดดำน้ำลึก
ค่ะ
เราก็จะผลิตแตกต่างกันออกไปนะครับคนที่ใช้ก็จะเข้าใจนะครับที่มีอาชีพนี้นะครับ
อืม ค่ะที่เห็นอยู่ข้างหลังอันนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่เห็นเป็นมีดในร้านนี้แค่นั้นเองนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมีเยอะมากๆเลยนะคะ
ครับ
เท่าที่เราเห็นอยู่บริเวณนี้นะคะคืออยากจะให้แนะนำด้วยนะคะว่าแต่ละอย่างนี้มีจุดเด่นยังไงกันบ้างอะคะ
ครับอย่างมีดอีเน็บเนี่ยนะครับเอามีดคนไทยนะครับคนไทยเราเนี่ยมีดอีเน็บเนี่ยจะอยู่ตามท้องไร่ท้องนานะครับเล่มละ500ก็มีเล่มละ
ค่ะ
8,000 ก็มีเล่มละ 15,000 ก็มีเล่มนี้ก็แสนกว่าครับ
ค่ะ เล่มนี้แสนกว่าเลยเหรอคะ
ครับทำไงอีเน็บคนไทยเนี่ยครับมันจะสร้างชื่อนะครับมีดเล่มนี้ผมขายให้กับ
ค่ะ
คนเข้ามาจากต่างประเทศนะมาจากอเมริกาเนี่ยเขาซื้อไป2เล่มนะครับ
อืมโอ้โหค่ะ
เนี่ยนะครับแล้วก็ท่านสว ปทุมธานีซื้อไปอีก1เล่ม
ค่ะ
ชอบว่ามันเป็น มีดไทย
อืม
มีดคนโบราณแต่ราคามันแพงเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะที่แพงเพราะอะไรคะ
ครับ เพราะเหล็กตัวนี้กิโลนึงก็ 8-9 หมื่นบาทนะครับ
โอ
เหล็กเขาเรียกเหล็กดามัสกัสครับเป็นเหล็กสวีเดนครับ
้ ค่ะ อืม
โรงงานผลิตเหล็กอันนี้อยู่ที่สต็อกโฮล์ม
นี่
ครับแล้วก็ความแข็งของเหล็กตัวนี้ก็60 RC ครับมันจะได้ความแข็งที่60
ค่ะ
RC เข้าไฟอยู่ที่ 1,050 องศาเซลเซียส ใช้เวลาเข้าไฟอยู่7ชั่วโมงครับ
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นคืออันนี้ความแพงของมีดเล่มนี้
ก็คือเหล็ก
ตัวเหล็ก
แล้วก็ตัวฝักกับดั้มนะครับในนี้เขาเรียกฝัก
อ่า ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขาเรียกดั้มนะครับ
ค่ะ
และอันนี้เขาเรียกคอมีด
อืม
อันนี้เขาเรียกท้องมีด
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกสันมีด
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกตัวมีด
อืม
อันนี้เขาเรียกปลายมีด
ค่ะ แล้วแบบนี้เหมาะกับการใช้งานอะไรบ้างคะ
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมีดอีเน็บก็มีดชาวบ้านโบราณนี่นะครับ
ค่ะ
ก็ใช้งานได้จริงนะครับเนี่ยความแข็งนี่สุดยอดเลยครับใช้งานได้จริงนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
ก็จะไปอยู่ว่าคนมีสตังค์หมดนะครับก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ
ใช่ บางทีเขาก็เอาไปไว้โชว์ด้วยใช่ไหมคะส่วนใหญ่
ครับเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยครับของเมืองไทยเราครับ
อ่า แล้วอันอื่นนี่อะไรบ้างอะคะ
อย่างตัวนี้ก็ซามูไรครับ
อืม
เนี่ยครับ
ซามูไรก็ทำเหมือนกัน
ครับซามูไรก็ทำเหมือนกันตัวนี้เฉพาะเหล็กอย่างเดียวก็จะตก200,000 กว่าแล้วครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ
แล้ว
ตัวนี้ก็เรียกซากิซาชิครับ
อือหือ
ตัวนี้ราคา500,000 บาทนะครับ
นี่ 500,000 บาทเลยเหรอคะ
ครับครับก็ผลิตไปอย่างนั้นนะครับเพราะว่าใจรักชอบ
ค่ะ
ขายได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
อย่างตัวปอกนี้ทำจากอะไรอะคะ
ก็ทำจากงาช้างนะครับเนี่ยนะครับแล้วมันจะถอดได้หมดทุกชิ้นเลยครับจะมีน็อต
อื ม ค่ะ
เป็นเหล็กดามัสกัสหมดเลยครับ
ค่ะ
ตัวนี้รัดฝักก็ด้วยเหล็กดามัสกัสนะครับ
ค่ะ จุดเริ่มต้นในของการมาทำมีดได้
ครับ
นะคะ คือมีที่มาที่ไปไงคะ เอาสั้น
ก็คือทำปืนไม่ได้แล้วครับ
ๆ ค่ะ
คือปกติเราก็เกิดมาจาก ในป่านะครับทำปืนกันนะครับและตอนหลังนี่ก็ทางการเขาไม่ให้ทำแล้วแล้วก็ได้ดื่มน้ำสาบานจาก
ค่ะ ค่ะ
แม่ในหลวง
ค่ะ
นะครับสมเด็จย่า
ค่ะ
ว่าให้เลิกทำปืนเราก็เลิกกันนะครับแล้วเราก็มาหันมาทำตะไคร้
ค่ะ
ตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ
อืม
พอได้ตะไคร้เสร็จแล้วก็ตอนหลังเราก็หันมาทำมีด
ค่ะ อย่างช่างแขกนี้นะคะ ก็คือเริ่มต้นทำมาตั้งแต่ประมาณปี 2520
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ก็คือทำตั้งแต่เริ่มเป็นกรรไกรมา
ครับ
แล้วก็มาเป็นมีดเป็นดาบ
ครับ
เป็นอะไรต่างๆมากมายนะคะทีนี้คือคนที่มาร่วมกันทำนี่เป็นคนในชุมชนหรือเปล่าคะ
ครับครับ ก็คนในอีเติงทั้งนั้นเลยครับคนในเขาเรียกหมู่บ้านอีเติงหมู่บ้านจักสา
ค่ะ อืม
หมู่บ้านอีเติงกับหมู่บ้านจักสานี่ก็เป็นหมู่บ้านที่ทำปืนสมัยเก่า
อ๋อ
แต่ไอ้รุ่นพ่อนะไม่ไหวแล้วแก่แล้วนะครับแบบช่างแขกนะครับก็เอาพวกลูกพวกหลานมันมา
ค่ะ
นะครับ
คือแสดงว่าเรื่องของการทำมีดเนี่ย ก็เหมือนกับถูกปลูกฝัง เราเรียนรู้มาตั้งแต่เราเด็กๆเลย
ครับเรื่องเหล็ก
ค่ะ
เรื่องวิธีการแทงเหล็ก
อืม
วิธีการตัดเหล็ก
อืม
วิธีการเอาตะไบฝนเหล็กเนี่ยเราเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยคือไม่ต้องมาสอนเราเลยเรื่องนี้เราจะเป็นมาโดยปริยายเลยปู่ย่าตายายเราสอนมาตลอด
ค่ะ อันนั้นคือแสดงว่าเป็นความรู้พื้นฐาน แต่ทีนี้คือการที่เราแตกออกมาเป็นหลายๆแบบนี่คือเราพัฒนารูปแบบขึ้นมาเอง
ก็ในหนังสือครับผมต้องอ่านหนังสือต้องมีตำราเป็นหนังสือฝรั่งเศส
อืม
นะครับต้องมีตำราเป็นหนังสือญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับต้องมีตำราหนังสืออิตาลีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
แล้วทีนี้การที่เราเข้ามาอยู่ใน OTOP เนี่ยนะคะ เราได้รับประโยชน์อะไรจากตรงนี้บ้างคะ
จาก OTOP นะครับก็ได้รับประโยชน์หลายเรื่องครับอย่างอาทิเช่นจดแบรนด์เนมนะครับแล้วก็เรื่องการออกตลาดที่เมืองทอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ประกวด
อืม
นะครับแล้วก็ เป็นคนรู้จักเยอะครับเป็นสินค้า OTOP ครับคนจะรู้จักเยอะครับ
ค่ะตอนนี้เราก็ได้ทราบข้อมูลกันคร่าวๆกันไปแล้วนะคะแต่ว่ายังมีผลิตภัณฑ์มีดอีกเยอะแยะมากมายนะคะที่อยู่ในร้านของช่างแขกนะคะเดี๋ยวช่วงต่อๆไปเราก็จะมาดูอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าเดี๋ยวในช่วงหน้าก็จะให้ช่างแขกนะคะพาไปดูขั้นตอนการทำมีดกันก่อนค่ะ กลับมาในช่วงนี้นะคะเราก็จะมาดูขั้นตอนเกี่ยวกับการทำมีดนะคะสำหรับขั้นตอนแรกที่จะต้องเริ่มทำนี่คืออะไรคะ
ขั้นตอนแรกก็คือว่าสมมุติอย่างมีดตัวนี้เป็นมีดกุลคานะครับลูกค้าต้องการมีดกุลคา
ค่ะ
นะครับเราก็จะวาดแบบนะครับวาดแล้วก็เอาแบบนั้นมาแปะที่กระดาษแข็ง แล้วเราก็จะตัดรูปมีดขึ้นมาเห็นไหมครับเป็นรูปมีดกุลคาขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วพอเราวาดมีดเสร็จแล้วเราตัดกระดาษเสร็จแล้วเราก็จะใช้กาวเนี่ยครับทา แล้วก็แปะไว้ที่เหล็ก เนี่ยนะครับเราจะแปะอย่างนี้นะครับใช้กาวแปะนะครับ กาวแปะที่เหล็กนะครับ และเลื่อยที่เราจะตัดนะครับเลื่อยที่เราจะตัดเนี่ยเราก็ต้องใช้เลื่อยคันตรงซึ่งมันจะหายากตามท้องตลาดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใบเลื่อยเนี่ยความจริงไอ้ใบเลื่อยเนี่ยมันจะเป็นใบอย่างนี้นะครับใบละ40 บาทเห็นไหมครับ ใบเลื่อยเนี่ยสีส้มใบละ40 บาทเราก็เอาใบเลื่อยเนี่ยมาใส่เสร็จแล้วเราก็ต้องเจีย
อืม
ใบเลื่อยให้เหลือเท่านี้ครับ
ค่ะ
สาเหตุที่เราเจียใบเลื่อยให้เหลือเท่านี้เพราะว่าเราจะต้องเลี้ยวโค้ง ถ้าใบเลื่อยอย่างนี้มันจะเลี้ยวลำบากครับ
อืม
และจะกินแรงถ้าเราทำอย่างนี้เราจะเบาครับ
ค่ะ ค่ะ
ลองลองครับเห็นไหมครับ พอเราตัดเสร็จแล้วใช่ไหมครับเหล็กก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วครับเป็นรูปร่างมีดแล้วนะครับ
อืม
แล้วเราก็จะทำแล้วเราก็ต้องหาด้ามก่อนครับ
ค่ะ
เนี่ยครับด้ามเพื่อที่จะใส่เห็นไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยพอเราได้ด้ามแล้วที่จะใส่แล้วนะครับ เราก็ขั้นตอนวิธีการเราก็จะเจียแล้วครับอีกทีนี้จะเจียแล้วครับ
อ๋อก็ต้องมาต่อไปเป็นขั้นตอนการเจีย
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเจีย
ค่ะ อันนี้คือหลังจากที่เราเจียเสร็จแล้วนะคะ
ครับหลังจากเราเจียเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องห่อด้วยฟอยล์แล้วก็ไปเข้าไฟ
ค่ะ
อบตาม step นะครับแล้วก็มาคลายเครียดเหล็กแล้วก็มาขัดมาชุบ
ค่ะ
พอเสร็จหมดแล้วเนี่ยมันก็จะมาทำฝักแบบนี้ครับ
ไปเข้าด้าม
ไปเข้าด้ามเนี่ยนะครับเข้าด้ามแล้วก็ทำฝักอย่างเงี้ยครับ
อ๋อออกมาก็คือจะหน้าตาเป็นแบบนี้
ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้แหละครับแล้วเราก็มาเข้าด้ามเข้าฝักแต่งตัวครับ
ค่ะ
เราต้องแต่งตัวอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำแท่นวาง
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
ทีนี้เรื่องของการดูแลรักษาล่ะคะ
ครับ การดูแลรักษานี่มีดช่างแขกนี่จะขอบอกเลยนะครับห้ามใช้น้ำมันหยอดเป็นอันขาดเลยนะครับเพราะน้ำมันเนี่ยจะมาทำให้มีดเนี่ยสกปรก
ค่ะ
และเสียและเป็นรอยด้วย
ค่ะ
มีดอย่างมีดตัวเนี้ยควรจะล้างด้วยน้ำใช้สบู่ซันไลท์ที่แปรงที่ฟันถูแล้วก็เช็ดให้แห้งจบ
แค่นั้นพอ
ครับไม่ต้องใช้น้ำมันหยอดไม่ต้องใช้น้ำมันทานะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเหล็กอะยังไงมันก็เกิดสนิมเพราะว่ามันมีคาร์บอน ยังไงมันก็ต้องมีสนิมเพราะว่ามันมีคาร์บอน
ค่ะ
เนี่ยสนิมนี่มันจะขึ้นที่คาร์บอนแต่ว่า มันไม่ได้กินเยอะอะไรนักหนาแล้วครับเพียงแต่ว่าเราแค่เอาผ้าเช็ดน้ำล้างนิดหน่อยแปรงที่ฟันถูก็จะออกแล้วครับ
นี่นะ
ถ้ามันกินมากไม่ไหวจริงๆส่งมาหาช่างแขกครับบริการซ่อมฟรีตลอดชีวิตการใช้งานของมีดเลยครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะก็ได้เห็นทั้งขั้นตอนการทำแล้วก็การดูแลรักษาแล้วนะคะก็ออกมาเป็นมีดของช่างแขกที่มีคุณภาพแบบนี้นะคะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราก็จะเข้ามาดูในร้านกันต่อค่ะ